สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง rom vlog นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมน้ำอีกแล้วนะครับ โอเค ผมเอาของขวัญแล้วนะ และเนี่ยอะไรเนี่ย ที่หมุนเหรอ โอเค อ๋อ ต้องใช้โฆษณาใช่ไหม โอเค เราไปเล่นกันเลยดีกว่าครับ แต่นี้เราจะเล่นแบบเวลานะ เหรียญจะได้คูณสองครับ โอเค เล่นเลย อ้าว เจอลูกโป่ง กระปุกออมสิน โอเค ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ เราทำโบนัสขึ้น 15 ขึ้นไปหรือมั้ง อ้าว คนตะ คนเดินละ เฮ้ย เพื่อน โอ้ แย่งเราอะ ไม่เป็นไร ผมสะสมโบนัสได้ก็น่าจะเป็นยานะครับ น่าจะเป็นยา ใช่ ใช่ เป็นยาแน่นอน เพราะว่าถ้าเราเก็บยาปุ๊บ มันจะในตัวปั๊บเลย โอเคนะครับ เราอยู่อันดับที่ 62 อันนี้เราก็กินดู <laughs> เขามีเวลาภารกิจด้วยนะครับเนี่ย และทั้งหมดผมเพิ่งดูเมื่อกี้ เอ้ย ไม่ใช่เพิ่งดูเมื่อกี้สิ ผมเพิ่งรู้ว่ามัน 7 นาทีฮะ ไม่ใช่ 1 นาที 5 นาที ไปเลย เดี๋ยวมีคนขโมย ไม่ทันแล้วนะขอรับ โอ้ ผมตายมัน ไม่ ไม่ได้เหรียญเท่าไหร่เนี่ย โอเค เล่นใหม่นะขอรับ โอเค เล่นใหม่แล้ว ต้องทำภารกิจใหม่อีก สมบัติน่าจะสะสมโบนัสน่าจะเป็นเหรียญกับน้ำยานะ ตรอนตรอนตรอน โอเค นี่ก็กำลังไป โอ้โห มีลายแบทแมนด้วย ไม่ใช่แบทแมนสิ ค้างคาว โอ้ย อีกแล้ว จะต้องเล่นแบบขั้นเทพ เล่นแบบขั้นเทพกำลังจะไป โอเค ตอนนี้ก็กำลังกินอาหารอยู่ เฮ้ย ไอ้มัมมี่ ถ้าเราตัวยาวก็ดีนะ อุ้ย โอ้ เหรียญเก็บไม่ทันนะ โอเค กินนี่ไปไปไป ผมได้เจอน้ำยาเลยฮะ โอเค ไปเรื่อยๆ เริ่มเจอน้ำยาขยายแล้ว โอเค แผ่นที่หน้าพื้นหลังน่าจะเป็น pixel art นะ ตอนนี้ผมอยู่อันดับที่96 95 66 14โอ้ย ห้ามแตะขอบนะครับ เดี๋ยวมันจะตาย กีตาร์เดียวนี่น่ากลัวมากเลยนะ ไปเลย ไปกินนู่นกินนี่ นี่แหละอันดับเลยแหละ ตอนนี้ผมมีน้ำหนัก 2,000 กว่าจะเข้า ตอนนี้ 3,000 แล้วครับ เอา เขาดูดตาเอาดูดเรียนไปจะเก็บก็ไม่ได้ โอเค ไปเลย ภารกิจจะเสร็จไหมเนี่ย เรียนเรียนเรียนโอ้ไอตัวใหญ่บ้านี่แล้ว จะกินฉันไม่ได้หรอกเว้ย ถ้าเราตัวใหญ่ก็ง่ายเลยที่จะกินน้อนที่จะกินตัวอื่นน่ะ จะง่ายเลย ตอนนี้เรายังเลเวล3อยู่นะครับ วันนี้เราอาจจะเปลี่ยนสีนะ เราจะเปลี่ยนสีด้วยวันนี้ ชึบ ชึบ ชึบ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  โอ้โหภารกิจเหลืออีก2 นาทีเอ้ย1 นาทีกว่า ชึบ ย้อนรับหนึ่งสิครับ มันน้ำหนักล้านกว่า โอเค น้ำยาคูณ5เราต้องการน้ำยา เหลืออีกไม่กี่วิแล้วนะครับ น้ำยาอยู่ไหน ภารกิจแต่ละวัน อีกวัน มันจะเปลี่ยนทีละทุกๆวันนะครับถ้าเราทำเสร็จในวันนี้ ต้องรอภารกิจในวันหน้าอีกโอเค ได้กินแบบตัวเป็นๆสักที ตอนนี้เราอยู่อันดับ11อุ้ยอยู่อันดับ11เหมือนเดิม เหลืออีก7วิอีก7วิอีก7วิ ภารกิจน่าจะไม่สำเร็จนะ ภารกิจล้มเหลว ไม่เป็นไรเราเป็นตัวใหญ่แล้ว อย่า โอ้โหหลังภารกิจเจอยาเยอะแยะเลย ไอ้ยา ยาน น้ำยาเรดาร์ทำอะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน โอ้โหน้ำยาคูณ5โอ้เกือบแล้ว5ตอนนี้เราอยู่อันดับ9มีทางอะไรเยอะๆ กินกินแล้วก็กิน เราอยู่อันดับ10อุ้ย แพ้นะครับโอเคไปเปลี่ยนสีก่อนนะ อันนี้เราอยู่เลเวล4แล้วนะครับ โอเค นี่ตัวหนอนนี่คืออะไรอ่ะ อะไรก็ไม่รู้นะ แล้วก็ไอ้นี่มัน อ๋อเก็บเหรียญเหรอ ตู้เสื้อผ้าของน้องนะครับ นี่ครับ การตั้งค่าของน้อง450โอเคก็เอา ทำประเทศไทยดีกว่านะ1 2 3มา ไม่เหมือนเลยสักนิดเลยอ่ะ4 เฮ้ยเหมือนแล้วแต่เหรียญไม่ครบนะครับ เอาสีไหนก่อน เอาสีเขียวเปล่า ก็น่าสนใจดีนะ เอาเลย200เหลือ4เหรียญแล้วค่ะ แต่ไปอีกครั้งนะครับ นี่เวลาไม่มีสิ้นสุดดีกว่า ตอนนี้ก็กำลังมาแล้วนะครับ เฮ้ย นี่ ตัวเล็กจัง ได้เลย ภารกิจ เราแย่งของ ไม่แย่งของนะขอรับ เก็บยา2อัน อย่าขยับ โอเคเก็บยาโอ้โหยาโคตรเยอะ โอเคนะครับ ไม่ทันแล้วเนี่ย ในสปีด ไปนะ5โอเค ไม่ขยาย ทำยา ผมรู้นะว่าภารกิจมันจะเหมือนหรือเปล่า โอเค เราอยู่อันดับ20กว่า ถ้าใครตัวใหญ่ก็จะใช้วิธีวนแบบนี้นะครับ ส่วนมากนะ จะใช้วิธีวนก็จะไปไม่ได้ ก็บีบไปเรื่อยๆจนเขาตายแหละ อาชีพ 10 กว่าน้ำหนัก ชุบอุช เล่นไปเลยเล่นไปเลยเล่นไป ไปชุบโอ้โหไม่มียาเลยโอเคมียาแล้ว มียา แย่งดีกว่า ตามอาฆาต ภารกิจสำเร็จ ถ้าภารกิจสำเร็จอาจจะ ผมก็ไม่รู้ มีคนเสียชีวิต นอนแล้ว ไปดีกว่า เหรียญ เหรียญ ได้เหรียญแล้ว อะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย อุ้ย ขอโทษพอดี ตัวอะไรผมยังไม่ทันดูเลย ว้าว อุ้ย อุ้ย เกือบ เกือบ ถ้าตัวเล็กก็จะใช้แบบความเร็วแบบนี้นะครับ พวกตัวใหญ่ก็แค่วนไป แค่ทำแบบนี้นะ แล้วก็ไม่เอาหัวอยู่ที่หาง เพราะว่าเดี๋ยวชนหางมัน นี่ค่อยๆ บีบแบบนี้นะครับ แบบนี้แหละ น้ำยาไอ้นี้ก็ผมยังไม่รู้ใช้ของมันเลย ผมจะวนมันได้เปล่า น้ำยานี้โอ้ ไม่รู้ว่ามันทำอะไร ไอ้ตัวดำนี่ จะแย่งกินสักหน่อย อุ้ย แพ้ครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ครับ ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวๆ อะไรเนี่ย บ๊ายบาย